สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันออกพรรษานะคะ วันที่ สอง ตุลาคม ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเป็นวันที่สำคัญมากๆ เมื่อเช้านี้นะคะ ในเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกร แอดมินได้เขียนเรื่องการจัดของเครื่องสักการะเพื่อเป็นการต้อนรับองค์พญานาคที่จะ ออกจากการจำศีลนะคะ สาม เดือนแล้วนะคะ ที่องค์พญานาคทุกพระองค์เนี่ยต้องไปปฏิบัติตน ต้องไปถือศีล ต้องไปภาวนา ต้องไปแบบพูดง่ายๆคือหยุดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเอ่อเขาเรียกว่านะสร้างบารมีนะคะ เพื่อสร้างบารมีให้ตัวท่านเอง แล้วก็เพื่อเติมพลังให้ตัวท่านเองนะคะ ดังนั้นแอดบอกเลยนะคะว่าวันนี้สำคัญมากๆ เห็นคลิปนี้แล้วเผยแพร่ออกไปให้มากที่สุดนะคะ เผื่อว่าใครก็ตามนะคะ ที่มีโอกาสสามารถทำได้ แอดอยากให้ทำซึ่งบอกเลยว่าวันนี้แอดทำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้แอดจะต้องเดินทางไปสุราษฎร์ธานี ตอนนี้มาทำงานที่กรุงเทพนะคะ อยู่แถวลาดพร้าว ทีนี้ก็จะบอกว่า ขั้นตอนง่ายๆเลยก็คือ หกโมงเย็นวันนี้ค่ะ สิบแปดนาฬิกาศูนย์ศูนย์นาทีเนี่ย หกโมงเย็นเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเวลาที่ องค์พญานาคทุกองค์จะขึ้นมาจากแม่น้ำโขง สามเดือนนี้ท่านจำศีลอยู่ใต้แม่น้ำโขงอยู่ใต้เมืองบาดาลของท่านนะคะ คืนนี้ปรากฏการณ์สิ่งที่จะเกิดก็คือเป็นพวกอ่าเขาเรียกอะไรที่เราเห็นบั้งไฟพญานาคนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ เราแอดอยากให้ทุกๆคน ทุกๆคนไม่ว่าคุณจะอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม อังกฤษเยอรมนีสหรัฐอเมริกาที่ไหนก็ตามญี่ปุ่นญี่ปุ่นคุณสามารถทำได้หมด เพราะว่าพญานาคเป็นกึ่งเทพเทวดาอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เรามีการสักการะบูชาแล้วทำพิธีเนี่ยแอดว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ เป็นมงคลด้วยซ้ำขั้นตอนที่หนึ่ง ให้คุณปูผ้าขาวนะคะ จัดโต๊ะจัดโต๊ะหมู่บูชาหรือจัดโต๊ะบูชาในโต๊ะกินข้าวเรานี่แหละค่ะ เอาผ้าขาวมาปู ถ้าไม่มีผ้าขาวก็ขอให้เป็นแบบเป็นโต๊ะที่สีขาวๆสะอาดสะอาดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มจะมีตั้งแต่ห้าฟองเก้าฟอง หรือจะมีมากกว่านั้นก็สุดแต่คุณจะหาได้นะคะ ตามด้วยน้ำสะอาดหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัย ถ้าสามารถหาพวงมาลัยได้ก็เป็นขอให้เป็นพวก ดาวเรืองมะลิอะไรกุหลาบได้หมดนะคะ แต่พยายามเลี่ยงที่จะเป็นดอกไม้สีม่วงนะคะสองก็คือหมากพลู อันนี้สำคัญมากค่ะ หมากพลูห้าคำเก้าคำนะคะ หาให้ได้หมากพลูสำคัญมาก จัดใส่จานสวยๆนะคะ แล้วตามด้วยผลไม้ ผลไม้สามอย่างต้องมีเลย เป็นไปได้ถ้าจำเป็นต้องมีต้องมีเลยนะคะ ก็คือสับปะรด กล้วย มะพร้าวอ่อนไม่ต้องเฉาะนะ ไม่ต้องเฉาะไม่ต้องผ่าใดๆทั้งสิ้นนะคะสามอย่างนี้ขอให้มี ถ้าจะมีเกินจากนี้เป็นห้าอย่างเก้าอย่างไม่มีปัญหาค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพญานาคเป็นผู้ถือศีล เป็นผู้ถือศีลเป็นผู้ปฏิบัติ ท่านไม่มีไม่สามารถจะกินของคาวได้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่ท่านจะสามารถรับได้ก็คือไข่ผลไม้น้ำสะอาดเท่านั้นนะคะ ดังนั้นจัดเพื่อต้อนรับท่าน แล้วก็ มีอะไรอีกอะ มีไข่ มีหมากพลู มีดอกไม้ มีน้ำ เอ่อ ผลไม้ โอเค แล้วถ้าสมมติว่าเรามีกำลังทรัพย์หน่อย หรือเราสามารถหาได้ ก็คือ เอ่อ บายสี บายสีนี้นะคะ คุณเคยเห็นไหมที่เราไปตามตลาดอะคะ เราจะเห็นเขาตั้ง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 ขายตรงร้านดอกไม้อะ จะเป็นที่แบบว่ามีดอกดาวเรืองสามจุด แล้วมีกลวยแหลมๆ แล้วมีดอกดาวเรืองอยู่ตรงปลาย ตรงปลายยอดนะคะ นั่นแหละค่ะ เราเรียกบายสีหรือบายสีเทพ ไปบอกเขาว่าเอาบายสีหรือบายสีเทพนะคะ ถ้าเรามีกำลังทรัพย์และเราหาได้นะ ก็จัดวางซ้ายขวา เรียงของข้าวของเสร็จแล้วมีกระถางธูป ถึงเวลาปุ๊บพอเลยหกโมง พอพระอาทิตย์เริ่มตกดิน คุณจุดธูปเก้าดอก จุดเทียนสองดอก อ่ะ จุดเทียนด้วยนะคะ ตั้งเทียนสองดอก แล้วก็ธูปเก้าดอก แล้วเอ่ยคำที่แอดมินเขียนไว้ในเพจ อยากให้ทุกคนไปก๊อปปี้ออกมาจากในเพจ เขียนใส่กระดาษไว้เลยนะคะ ประมาณว่าคำพูดประมาณว่าเหมือนแบบว่า เออ วันนี้ลูกได้จัดเครื่องสักการะบูชาเพื่อต้อนรับการออกพรรษา การออกจากการจำศีลขององค์พญานาคทุกพระองค์ ทุกๆตน ทุกๆ เอ่อ ตระกูล ที่ได้ปฏิบัติตนมาสามเดือนที่ผ่านมา เอ่อ พวกท่านเหล่านี้ได้ปฏิบัติได้เสียสละได้ถือศีลกินเพลน พูดง่ายๆคือทำ เอ่อ อยู่ในศีลนะคะ วันนี้ท่านออกจากพรรษาพวกเราเลยจัดเครื่องสักการะเป็นการต้อนรับท่าน แล้วก็อนุโมทนาสาธุกับบุญที่ท่านได้กระทำในตลอดเวลาสามเดือนที่ผ่านมา แล้วก็ขอให้ท่านน่ะช่วยคุ้มครองเรานะคะ มีคำพูดมันจะยาว แอดเขียนไว้ในเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรพันล้าน ให้ทุกคนไปอ่านแล้วกดแชร์แล้วเขียนออกมานะคะ เวลาพูดจะได้ไม่ตะกุกตะกักนะคะ อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แอดจะมาบอกกับทุกคนนะคะ ว่าสมควรอย่างยิ่งที่จะทำแล้วเรามีเวลาคืนนี้ นะคะ จะดีที่สุดถ้าเราจะทำคือคืนนี้จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลย แต่ถ้าเราไม่สะดวกคืนนี้คืนต่อๆไปเราก็ยังสามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าจะให้เฮงสุดๆเลยก็คือต้องคืนนี้นะคะ ดังนั้นรีบเผยแพร่รีบบอกต่อคนที่เรารัก พ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอาใครมีเพื่อนฝูง ใครรักใครใครชอบใครใครแบบเอออยากให้คนคนนั้นเขากำลังมีความทุกข์กำลังมีปัญหาชีวิตแอดอยากให้ทำค่ะ เพราะบอกเลยว่านี่จะเป็นบุญใหญ่มากๆ เพราะสามเดือนนี้องค์พญานาคท่านมีพลังเต็มเปี่ยมในร่างของท่าน ท่านพร้อมที่จะแบ่งปันให้เรา ดังนั้นบอกเลยถ้าเราต้อนรับท่าน เราบูชาท่านในวันที่ท่านออกพรรษา บอกเลยว่าเราจะเป็นอันดับต้นๆที่ท่านจะช่วยเหลือเรา นี่เป็นเคล็ดลับในวิชาโบราณที่แอดนำมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้นะคะ บอกเลยนะคะว่า มีมนต์ขลังแน่นอนเลย แล้วทุกคนจะสามารถสัมผัสพลังนั้นได้แน่นอนแอดการันตีเลย ยังไงแอดขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งข่าวสารนี้ให้กับคนที่คุณรักออกไปนะคะ รีบไปทำนะคะ ก่อนที่จะสายเกินไป บายบาย ไว้พบกันคลิปหน้าเดี๋ยวแอดไปทำงานก่อนนะคะเนาะ